ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องพระเตมีใบ้ สำหรับเรื่องพระเตมีใบ้นี่อาตมาคงจะไม่ต้องใช้คำอธิบายอะไรมาก แต่ว่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นนิทานปรัมปรา แต่ถ้าหากว่าถ้าฟังกันด้วยปัญญาแล้วก็เวลาฟังไปก็ใช้ปัญญาไปด้วยช่วยคิดตาม ก็จะมีประโยชน์มาก ในตอนนี้จะขอย้อนหลังมาสักนิดหนึ่ง เพื่อเรื่องจะได้ประสานกัน เป็นอันว่าเมื่อนายสารถี มองเห็นพระเนมิราชแล้ว ก็คิดว่าจะยังไม่ยอมเลิกที่จะคิดจะฝัง แล้วเขาก็จำพระเนมิราชไม่ได้นักต่อมาเขาเริ่มจะจำได้ เพราะว่าที่แรกสงสัยคิดว่าพระเนมิราชเป็นคนใบ้แล้วก็เป็นคนหูหนวก แต่ได้ว่าอยู่ๆพระเตมีก็กลับกลายเป็นคนดีขึ้นมา ตอนหนึ่งซึ่งเป็นภาษิตที่พระเตมีกล่าวว่า คนผู้ไม่ทำร้ายมิตร แม้จะไปในสถานที่ใดก็ไม่อดอยาก เพราะใครๆก็ต้องการคบหาสมาคมกับเขา เมื่อมีการคบหาสมาคมแล้วอันตรายต่างๆก็จะไม่มีจะมีแต่ลาภสักการะต่างๆ นี่ความจริงภาษิตข้อนี้เป็นภาษิตคนจะคิด ว่าคนใดถ้าไม่คิดประทุษร้ายมิตร คือมีความเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์มิตรสหาย ก็เป็นอันว่าคนนั้นเป็นคนไม่มีศัตรู เวลานี้ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย โปรดทราบ คนมีหลายประเภทด้วยกัน มีความเห็นต่างกันบางคนเราอยู่ร่วมกันด้วยดีในพื้นแผ่นดินเดียวกัน เขาก็จะมายุให้เราแบ่งแยกดินแดนออกไปเสีย คนประเภทนี้เรียกว่าคนประทุษร้ายมิตร ถ้าพื้นแผ่นดินที่เราอยู่แผ่นดินเดียวกัน แต่ถูกตัดแบ่งตัดแยกตัดพวกตัดพ้องออกไปอะไรมันจะดีบ้าง คนที่เข้ามาที่หลัง และคนที่เขาจะมาปกครองเราคราวหลังเขาดีแล้วเขาเลว ถ้าคนที่ดีจริงๆก็ต้องไม่คิดประทุษร้ายกัน คำว่าประทุษร้ายก็หมายความว่าอยากจะแยกพื้นที่ดินคือพรรคพวกให้เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นก๊กเป็นกลุ่ม มาแยกกันออกไปแล้วความสามัคคีมันก็ไม่มีมันก็กลายเป็นศัตรู ถ้าเราอยู่ร่วมกันมากทั้งโลกทั้งโลกนี่ถือว่าเป็นประเทศเดียวกัน ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่องการรบราฆ่าฟันกันก็ไม่มี และรายการที่สองที่เราอยู่ดีๆก็มีบุคคลมามุ่งร้าย ปรารถนาทำลายชีวิตขู่เข็นบังคับด้วยอาวุธยุโทโธปกรณ์บ้าง ให้กลับกลายไปอยู่ในอำนาจเขาทั้งๆที่กฎหมายระเบียบแบบแผนของบ้านเมืองก็มีศีลธรรมก็มีแต่เขาไม่ทำคนประเภทนี้เป็นคนประทุษร้ายมิตรหรือว่าเป็นคนรักมิตร นี่บางคนก็จะคิดว่าให้ประเทศไทยที่เป็นอิสรภาพอยู่ในเวลานี้ คำว่าเป็นอิสรภาพสำหรับพวกเราก็หมายถึงว่าต้องเป็นอิสรภาพที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย กฎหมายย่อมปรารถนาให้คนไทยทั้งชาติมีความสุข มีอิสรภาพมีฐานะคือความเป็นอยู่เท่าเทียมกัน คือจะกินเมื่อไรก็ได้จะนอนเมื่อไรก็ได้จะทำงานเมื่อไรก็ได้ จะมีทรัพย์สินมากเท่าไรก็ได้ จะคบหาสมาคมกันยังไงก็ได้จะไปไหนเมื่อไรก็ได้ป่วยก็นอนเสีย เหนื่อยก็พักผ่อน แต่ว่าลัทธิมหาปลัยที่กำลังจะเข้ามาสู่ประเทศไทย เพื่อจะทำคนไทยทั้งชาติให้กลายเป็นทาสสำหรับคนกลุ่มเดียว ดูตัวอย่างประเทศใกล้บ้านเรือนเคียงอย่างประเทศเขมรกับประเทศลาวที่เรากำลังเห็นอยู่เวลานี้ คนในประเทศลาวจะต้องมีเครื่องแต่งตัวปีหนึ่ง3 ชุด และแต่ละชุดก็เป็นผู้อื่นจัดให้ความเหมาะสมตามความพอใจของเราไม่มี จะเลือกตามพอใจอย่างคนในประเทศไทยนี่ไม่ได้จะแต่งสีอะไร จะเอาสวดทรงแบบไหนอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องตามใจเขา และอาหารที่ได้รับประทานเข้าไปก็เป็นอาหารที่เขาจัดให้ อาหารที่เขาจัดให้จงอย่าคิดว่าสบายนะ เขาจัดให้ตามใจเขาไม่ใช่ตามใจเรา ถ้าเราต้องปาการเปรี้ยวเขาให้หวานเราก็ต้องกินหวาน ถ้าเราต้องการเค็มเขาให้เปรี้ยวเราก็ต้องกินเปรี้ยว แล้วกินตามขอบเขต อย่างกับประเทศหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุ ของลัทธินี้ ก็มีคนที่เขาเคยไปอยู่ที่นั่นเขาเคยเล่าให้ฟัง ว่าในประเทศใหญ่นั้นเขามีลัทธิการกินอยู่3แบบ แบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะใหญ่ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะกลางอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะเล็ก คำว่ากระทะใหญ่อาหารสำหรับคนทั่วไปที่เรียกว่ากรรมกร คนประเภทนี้มีกับข้าวอย่างเดียวตามที่เขาจะให้ เขาแบ่งข้าวให้กินวันละ500 กรัม วันละครึ่งกิโลต่อหนึ่งคน สำหรับกับข้าวเรื่องเนื้อสัตว์ไม่มี สำหรับกระทะกลางก็หมายว่าเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมหมู่เหล่า คนประเภทนี้มีกับข้าวกิน3อย่าง สำหรับกระทะเล็กจะกินยังไงก็ได้ก็เป็นผู้ใหญ่ มีท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ว่าท่านอยู่ในประเทศนั้นเขาทำร้ายท่าน คือให้ลูกหลานในประเทศไทยนี่เอาเงินไปถ่ายคือเอาเงิน 40,000 บาท ท่านก็คิดว่าลูกหลานจนเพราะท่านอยู่ที่นั่นท่านไม่มีเงินใช้ แต่ความจริงลูกหลานอยู่ในประเทศไทยคนที่สุดเขาเอาไปมัดแช่น้ำไว้บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็บอกว่าเอาไปขึ้นแก่แล้ว เขาจะเขียนจดหมายมาบอกลูกหลานในเมืองไทย ในที่สุดเขาเขียนจดหมายมาลูกหลานทราบข่าวเป็นคนรวยไปถ่ายเอาแม่มาจากประเทศนั้น ก็มีโอกาสได้คุยกันแกก็เธอก็คุยให้ฟัง ว่าความเป็นอยู่ของลัทธิที่เขายังมาเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นนะอย่าให้มันเป็นเลย ฉันต้องอดทนอยู่กับลัทธินั้นมาประมาณ10 ปีเศษ นี่ประเทศหนึ่งนะเป็นประเภทแม่บท มีแต่ความอดอยากถามว่าเวลาไหว้เจ้าตรุษจีนทำยังไง แกบอกว่าไม่มีความหมายกับข้าวกินเข้าไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่หัวเจี๊ยโป๊และผักเค็มๆ ซึ่งไม่มีอะไรจะกิน ลูกชาย ทำงานเลี้ยงหมู12 ตัวได้ค่าจ้างคิดเป็นเงินไทยประมาณวันละ1 บาท ลูกสะใภ้เป็นนางพยาบาล ได้ค่าจ้างวันหนึ่งคิดเป็นเงินไทยวันประมาณวันละ6 สลึง ถ้าทำงานถึงปีทั้งปีเนี่ย เต็มปีเก็บเงินไว้ทั้งหมดประมาณ365 บาทสำหรับลูกชายจะซื้อรองเท้าไม่ได้หนึ่งคู่ และอาหารให้กินวันละครึ่งกิโลสำหรับข้าวสารประเทศนั้นเขายังดีนะ แกบอกว่าตัวแกเองกินแต่น้ำข้าวสงสารลูกสาวลูกชายกับลูกสะใภ้เอาเนื้อข้าวไว้ให้ลูกกิน แต่ว่านี่ประเทศนี้ประเทศใหญ่อย่างดี สำหรับประเทศลาวกับประเทศเขมรร้ายกาจมาก อาหารการบริโภคไม่ได้บริบูรณ์สมบูรณ์แบบนั้น แต่ถ้าว่าการจะเป็นความเป็นอยู่เป็นไปด้วยความแรงแค้นมาก และที่ใกล้ๆคนที่เขาข้ามมาเขาเล่าให้ฟังว่าจะไปจากถ้ามีเพื่อนอยู่หมู่โน้นถ้าจะไปต้องลานายเขาก่อน นายเขาให้ไปก็ไปได้แต่ไปต้องกลับตามเวลา ทรัพย์สมบัติใดๆมีอยู่ จะถือว่าเป็นส่วนตัวไม่ได้ จะต้องเป็นของรัฐหมดรัฐจะกำหนดให้กินรัฐจะกำหนดให้ทำงาน ป่วยไข้ไม่สบายแต่เขาไม่อนุญาตให้ป่วยก็ป่วยไม่ได้ จะมานั่งทำแบบสบายๆหนาวก็นอนร้อนก็พักอย่างนี้ไม่ได้ ต้องปฏิบัติตามคำสั่ง ลัทธิแบบนี้คนที่เขามาคุยให้เราจงคิดว่าบุคคลประเภทนี้เป็นคนทำร้ายมิตร เพราะคิดให้คนไทยทั้งชาติเป็นทาสของคนหมู่เดียว ท่านทั้งหลายจะเห็นไหมว่า ภาษิตของพระเตมีนี่ท่านดีมากน่าจะจำไว้ ว่าคนที่ไม่คิดทำร้ายมิตร จะไปทางนั้นสถานที่ใดก็ไม่อดไม่อยากมีคนรัก แต่คนที่เขาคิดประทุษร้ายมิตรคือว่าคิดประทุษร้ายประคนไทยด้วยกันที่เป็นอิสรภาพ เวลานี้เขาอยู่ที่ไหนต้องอดอยากอยู่ในป่า ความจริงถ้าเขาไม่คิดอย่างนั้นแล้วก็เขาจะมีความสุขอยู่ในบ้านในเมือง นี่เราต้องมารบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันก็เพราะคนไทยด้วยกันที่คิดประทุษร้ายมิตรเป็นทาสของต่างชาติ ต้องการแยกชาติไทยเอาไปขายให้เป็นทาสของชาติอื่น ดูตัวอย่างในลาวคนลาวไม่มีความสามัคคีในกัน แต่ในที่สุดเมื่อฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายที่เป็นทาสเขาก็ไม่มีอิสรภาพ นักศึกษาต้องถูกฆ่านับไม่ถ้วน ในที่สุดก็ต้องโดดน้ำข้ามมาประเทศไทย ทั้งที่ในตอนต้นก็กลายเป็นเครื่องมือของเขาคิดประทุษร้ายพวกกันเอง นี่เป็นอนุว่าการคิดประทุษร้ายมิตรเป็นของไม่ดีต่อจากนี้ไปฟังถ้อยคำของพระเตมีต่อไป พระท่านกล่าวเป็นภาษิตว่าผู้คนผู้ไม่ทำร้ายมิตร แม้จะไปในสถานที่ใดก็ย่อมไม่อดอยาก ก็มีคนรักนี่นะ เรารักเขาเขารักก็รักเราเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราเราให้เขาเขาก็ให้เราเราเมตตาเขาเขาก็เมตตาเรา เรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เรา เรากอดเขาเขาก็กอดเรานี่ต่างคนต่างรักมันก็ดี เพราะใครๆต้องคบหาสมาคมกับเขาถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อมีการคบหาสมาคมแล้ว อันตรายต่างๆก็ไม่มีมันจะมีได้ยังไงเมื่อมีแต่คนรักก็ไม่มีอันตราย และจะมีแต่ลาภสักการะต่างๆคือใครๆก็อยากให้ เมื่อท่านกล่าวอย่างนี้แล้วในพระบาลีแต่ว่าถึงจะกล่าวท่านจะกล่าวยังไงก็ตาม นายสารถีก็ได้แต่สงสัย จึงได้หยุดจากการขุดหลุม แล้วก็พินิจพิจารณาใกล้ๆและเขาเกิด จำได้ว่าพระกุมารที่เขานำมาจะฝังนั่นเอง แอบมายืนอยู่ได้ยังไง ก็ท่านเป็นง่อยนี่นะใบ้ก็ใบ้ง่อยก็ง่อยหูก็โหนกย่องมายืนอยู่ได้ยังไง เมื่อเวลาที่จำได้เขานึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะนี่เจ้านายเขาไม่ง่อยใช่แล้วนี่เขาก็เลยก้มลงกราบ กราบลงไปที่เท้าของพระเตมี ซึ่งกล่าวว่าโอ้โห โอ๋หนอข้าพระบาทเป็นคนโง่เขลา ทั้งนายของตนเองก็ยังจำไม่ได้ เนี่ยการที่พระองค์แสดงอย่างนี้เหมือนปาฏิหาริย์บันดาลให้เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเตมีจึงได้ถามว่าทำไมถึงไม่น่าเชื่อล่ะ เขาก็ตอบว่าก็เพราะพระองค์ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายมาตั้ง10 กว่าปี อวัยวะของพระองค์นี่ควรจะใช้ไม่ได้ ควรจะเหี่ยวแห้งไปทีนี้หาได้เป็นเช่นนั้นไม่นับว่าเป็นความประหลาด มากที่สุดทีเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ ความจริงวันก่อนมาจบลงตรงนี้แต่วันนี้พูด ก็เยอะแยะเสียเวลาฟัง ขอต่อไป พระเตมีจึงได้กล่าวต่อไปว่าเมื่อท่านเห็นเราอย่างนี้แล้ว ท่านยังจะคิดฝังอีกหรือเปล่าล่ะ เขาก็ตอบว่าจะไม่ฝังนะพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธข้าพระบาทจะเลิกคิดจะทำร้ายพระองค์เสียแล้ว พระองค์ข้าพระองค์อยากจะนำพระองค์เข้าไปเฝ้าพระราชาคือพระราชบิดาและพระราชมารดา เพื่อพระองค์จะได้ครองสมบัติต่อไปพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เขาจำได้เนี่ยพระเตมีเริ่มหมดเคราะห์ พระเตมีจึงได้ทรงตรัสว่า ในสารถีเตท่านันทะ เราไม่คิดจะกลับไปสู่สถานที่นั้นอีก เพราะที่นั้นเป็นเหตุแห่งการกระทำความชั่ว ซึ่งต่อไปจะทำให้เราเกิดในนรก ยังไม่รู้จักจะผุดจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ นายสารถีก็แปลกใจ นั่งนึกในใจว่านายของเรานี่แปลก เป็นคนดีมาก่อนเป็นเด็กน่ารัก ต่อมาเป็นคนใบ้เป็นคนหูหนวกเป็นคนง่อย แต่ต่อมาเวลานี้กลับเป็นนักปราชญ์ อยู่ๆก็ย่องหาว่าการจะเป็นพระราชาผู้ทรงอำนาจจะกลายเป็นสัตว์นรกนั่นมันแปลก แต่ถึงอะไรก็ดี แปลกก็แปลกแต่อาการดีใจมันเกิดขึ้นกับเขาที่เจ้านายของเขาไม่ต้องเป็นง่อย แล้วการที่เขาจะมาฝังเขาก็ไม่ได้คิดจะฝังด้วยความโกรธแค้นเขามาตามคำสั่งของพระราชา แม้แต่พระราชาเองก็ไม่ได้เกลียดโลกเป็นพระบาทนามหมายข้าราชบริพารทั้งหลาย เขาเห็นว่าพระเตมีเป็นคนกาลกินี แต่ขืนเก็บไว้จะมีอันตรายกับพระองค์จะมีอันตรายกับพระมารดา จะมีอันตรายกับบรรดาประชาชนทั้งประเทศจะทำให้ชาติฉิบหาย นี่มันลองนั่งคิดกันอยู่ ว่าคนที่ไม่พูดคนที่ไม่เคลื่อนไหวชาติจะบรรลัยได้ยังไง ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคนที่ยุยงแต่แข็งแส คนเขามีความสุขสอนแนะนำให้คนเขาแตกร้าวกันยุยงส่งเสริมปลุกระดมมวลชน พระเตมีกับคนประเภทนี้เนี่ยใครเห็นว่าพวกไหนเป็นกาลกินีกันแน่ จะเห็นคนนิ่งๆอย่างพระเตมีเป็นกาลกินีหรือจะเห็นว่าคนที่สร้างความแตกร้าวในประเทศชาติเป็นกาลกินี เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดเอาเอง คุยข้างในสารถีต่อไปเพราะความดีใจของเขาก็ยิ่งกล่าวว่า ถ้าข้าพระองค์นำพระองค์กลับไปได้เมื่อไร ใครๆก็ต้องแสดงความยินดีกับข้าพระองค์ด้วย และข้าพระองค์เองก็จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติผ้าผ่อนแพรพันต่างๆจากพระราชาและคนเหล่านั้น เพราะว่าพระราชบิดาและพระราชมารดาของพระองค์จะทรงยินดี ข้าพระองค์อาจจะได้ยศอาจจะได้บริวาร และอะไรก็ตามที่ปรารถนาเพราะใครๆก็แสดงความปรารถนาที่จะให้พระองค์ กลายเป็นไม่กลายเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขา ไม่เป็นคนหูหนวกเป็นใบ้มาตั้ง10 กว่าปี แต่เขาทำทุกอย่างก็ไม่สำเร็จ เวลานี้ข้าพระองค์กลับทำให้พระองค์เป็นคนดีได้ ความดีนี้ จะกลายเป็นความดีใจที่เหนือความดีใจใดๆทั้งหมดที่เคยมีมาในกาลก่อน ข้าพระองค์กำลังจะได้รับความสุขไม่ต้องลำบากลำบนต่อไปที่นี้อีก นี่ความจริงที่เขาดีใจว่าพระเตมีดีขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ดีใจเพราะพระองค์ดี ดีว่าเขาจะมีลาภดีว่าเขาจะมียศนี่คนนี่อดแบบนี้ไม่ได้ อดเผลอไม่ได้คนที่เป็นใหญ่เป็นโตได้รับการแต่งตั้งกินเงินภาษีอากรของบรรดาราษฎรทั้งหลาย จงรักษากำลังใจอย่าทะเยอทะยานอย่าทะนงตนว่าดี คนที่คิดว่ามีอำนาจเวลานี้กำลังพินาศไปแล้วก็มี กำลังเดือดร้อนเข้าคุกเข้าตารางกันแล้วก็มีทั้งนี้ก็เพราะว่าการลืมตนเป็นสำคัญ เช่นเดียวกันในสารถี เห็นพระเตมีท่านดีขึ้นมาแทนที่จะดีใจว่าท่านไม่เป็นใบ้กลับหวังกำไรคือจะได้ลาภได้ยศ เอาคุยกันต่อไปพระเตมีจึงได้กล่าวว่า ท่านอย่าเพิ่งดีใจก่อน เราจะว่าให้ฟัง เราเป็นคนไม่มีญาติ ขาดมิตรเป็นคนกำพร้า เป็นคนกาลกิณีที่ชาวบ้านก็หาว่าเราหาความดีไม่ได้จะสร้างความชิบหายบรรลัยให้เกิดกับประชาชนและพลเมือง ทั้งพระราชบิดาและพระราชมารดา จนจะต้องให้เขาให้ท่านเอาเรามาฝังที่ยังประชาผีดิบ ถ้าท่านนำเรากลับเข้าไปก็ดี ท่านถ้าว่าท่านนั้นท่านนำเรากลับเข้าไปเห็นท่าจะไม่ดี เพราะว่าท่านนั่นแหละอาจจะกลายเป็นคนกาลกิณีไปก็ได้ เพราะว่าใครๆเขาเข้าใจอย่างนั้นแล้วในเมื่อท่าน จะฝืนความคิดของบุคคลอื่นได้ยังไง เราสละแล้วด้วยประการทั้งปวงบ้านเรือนแว่นแคว้นไม่มีสำหรับเรา เราจะบำเพ็ญพรตรักษาศีลอยู่ในป่านี้โดยไม่กลับไปอีก นี่เป็นถ้อยคำของพระองค์ ก็ฟังแล้วก็ฟังต่อไปแต่ขืนขัดคอกันก็อย่าเสียดายเวลา ในสารถีได้กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าพระองค์น่าจะตรัส กับพระราชบิดาเสียก่อนคือหมายความว่าก่อนที่จะบวชเนี่ย ถ้าพระองค์ทรงไปกราบลาพระราชบิดาให้ทรงทราบเสียก่อนจะเป็นการดี พระเตมีจึงได้ทรงตรัสว่านี่ฉันไม่เห็นด้วยนะ เราจะทำความเพียร เพื่อจะออกจากเมือง เพราะการที่เราทำเป็นใบ้ทำเป็นคนหูหนวกทำเป็นคนง่อย อันนี้เป็นความปรารถนาที่เราต้องการจะออกจากเมือง เราต้องถูกทรมานมา ฝืนอิริยาบถทุกอย่างของเรามาถึงเวลา10 ปีกว่า เวลานี้ความตั้งใจของเรานะสำเร็จแล้ว เราจะเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นอีกเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อาจจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ได้หลายสิบปี แล้วเราก็จะต้องทำกรรม กรรมชั่วที่ทำแล้วกรรมนั้นจะบันดาลให้เราตกนรกตั้งหมื่นปี ท่านก็ลองคิดดู ว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หลายสิบปี แต่เราจะต้องตกนรกต้องถูกทรมานในนรกมีทั้งไฟไหม้ อยู่ตลอดเวลามีสรรพาวุธสับฟัน ได้รับการทุกข์ทรมานอย่างสาหัสไม่มีการผ่อนคลาย เช่นเดียวกับคนที่เขาต้องการคนไทยทั้งชาติให้เป็นทาสของคนบางกลุ่ม จะต้องถูกทรมานไปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ ท่านลองคิดดูว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะต้องสั่งให้เขาเฆี่ยน คน ให้เขาฆ่าคน ให้เขาทรมานคนโน้นริบทรัพย์คนนั้นริบทรัพย์คนโน้น อะไรอย่างนี้วันละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ แล้วผลของการกระทำความชั่วนั้น จะไม่ย้อนกลับมาให้ผลเราบ้างหรือ เพราะเราเองนี่เข็ดการตกนรกเสียเต็มที ท่านนายสารถียังไม่เข้าใจเรื่องนรกเขาค้าน ยังอดที่จะค้านไม่ได้เพราะความเข้าใจเขาน่ะต้องการอย่างเดียวคือลาภสักการะ คิดว่าท่านนำพระเตมีกลับไปได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละความร่ำรวย จะมีกับเขา ความดีความเด่นจะมีเป็นกรณีพิเศษดีไม่ดีพระราชบิดาอาจจะตั้งให้เป็นมหามาตย์ผู้ใหญ่ก็ได้ นี่เขาคิดว่าใหญ่ในตำแหน่งเป็นของดียังมีคติตรงกันข้ามกับพระเตมี เขาจึงได้กล่าวว่าพระเจ้าแผ่นดิน จะทรงทำอย่างนั้น พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงทำอย่างนั้นก็เพราะว่าโดยทางโลกเขายินยอมว่าเป็นการถูกต้อง เพราะคนที่ทำผิดก็จำจะต้องลงโทษเพื่อความสุขของคนส่วนใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ให้อำนาจในการกระทำอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระเตมีจึงได้ทรงตรัสว่านี่ท่าน แต่ท่านจะต้องไม่ลืมว่าการกระทำอย่างไรไม่ผิดจากทางโลกหมายความทางโลกเขายอมรับนับถือว่าทำอย่างนั้นเป็นของดี แต่ว่าทางธรรมก็ไม่เคยยกเว้นใครเหมือนกัน ทางธรรมมีอยู่ว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วผลของการทำความดี นำไปสู่สวรรค์คือความสุข คำว่าสวรรค์หมายถึงแดนของความสุข ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่นี่ก็มีความสุขเพราะความรักซึ่งกันและกัน ถ้าตายแล้วก็ไปสู่สภาวะที่เป็นทิพย์ก็เรียกว่าเมืองสวรรค์ คือเป็นมนุษย์ก็มนุษย์สวรรค์ตายแล้วก็เป็นเทวดาสวรรค์ ถ้าเราทำกรรมชั่วเราก็ต้องไปสู่นรกคือหมายความถ้ามีชีวิตอยู่นี่เราก็มีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความเดือดร้อนเหมือนกับคนที่อายุยังได้แข่งเสียให้คนไทยแตกร้าวซึ่งกันและกัน ถ้าตายแล้วก็ต้องไปสู่อบายภูมิซึ่งมันจะมีความเร่าร้อนและมีความทุกข์มากกว่านี้ มองดูเวลาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เวลาไม่อำนวยหมดเสียแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี